มากๆเลย เออพี่เลี้ยงก็แม่
แข็งแรงอยู่นะแต่มันเล็กอ่ะเห็นไหม
มันเดินเก่งนะแต่ผมว่าตัวมันเล็กไปหน่อยสำหรับเดิน มันสั้นนิดเดียวเนี่ยมันสั้นเลยนะมัน
แอนเนาะ ทำแบบบ่จะได้โตวันนี้
โตฝ่า เดินยากมัน ถ้าว่ามันง่ายแบบนี้แล้วพาเดินตามถนนทำหน้าผาหน้าแถวเลย เดี๋ยวเขาเบี่ยงเขาเบี่ยง
โตอยู่โตอยู่
โตอยู่
อืม
ระว่างขาอยู่
เท่าท้องมันแล้วนะเท่าท้องมันแล้วนะท้องก็แค่เอวอ่ะ
แค่เอวเรา
ท้องแม่แค่เอวอ่ะ
แต่ว่าเดือนหนึ่งเนาะ
อืม เดี๋ยวดูตามต้นไม้อ่ะว่ามันสูงขนาดไหนของต้นไม้
แล้วให้เขาเดินนำทางเทียน ลูกเขา ร้อยหางตังอะท็อป
อืม
หางตังเอานะ
ป่าไปส่งเฉยๆเนาะมาดูลูกเฉยๆป่า เดินไปเรื่อยๆนะ
ทำไมสองตัวมันเท่าตัวเท่ากันเลยวะ
อุ้ยตัวใหญ่นั่นน่ะต้นพี่เลี้ยงไงแม่น่ะน่ะพี่เลี้ยง
เมื่อกี้ทำไมดูไกลๆทำไมตัวมันตัวเล็ก พอดูใกล้ๆมันใหญ่เท่ากันเลย
ป่า ไปเลยนะ ป่าเดิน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยลำบากเว้ย
ป่า
จับจับจับ
ไปเนาะเดินไปเรื่อยๆป่ะ ดูเฉยๆห่วงไหมอ่ะเฮ้ยใหญ่อยู่นะสูงนะ
ใหญ่นะ น่าจะเมื่อกี้ดูน่าจะเอวแล้วมั้ง
เดี๋ยววัดตรงดินดู